สวัสดีจ้า พบกันนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงเช่นเดิมนะคะ เอาวันนี้เราจะมา random กันเหมือนเดิมนะ เรื่องเซอร์ไพรส์ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูกันซิว่าเนี่ยใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่านะคะ การอ่านไพ่ของเราก็เหมือนเดิมเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมเนาะไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใด เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่สามารถตรงกับดวงของใครได้เป๊ะทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟัง ถ้าคุณเชื่อคุณสามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้จนจบเลยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถปิดคลิปและเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆพลังงานบวกบวกพลังงานดีๆของช่องเรานะคะ ใครใจดีกดปุ่ม Super Thanks รัวๆให้เลยก็ได้นะจ๊ะ อ่ะมารับชมรับฟังพลังงานดีๆกันหน่อยนะนี่คือเรื่องเซอร์ไพรส์ของคุณนะมาดูกันซิว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ของคุณเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรนะมันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้บ้างนี่คือเรื่องเซอร์ไพรส์ของคุณเออเรามาดูกันนะขอสิบใบก่อนนะแม่เปิดมาให้แม่นยำเป็นพลังงานไพ่ที่ดีเป็นพลังงานไพ่ที่สวยความหมายไพ่ที่ดีก็แล้วกันนะนี่คือเรื่องเซอร์ไพรส์ของคุณ นี่คือเรื่องเซอร์ไพรส์ของคุณ มาดูกันสิพลังงาน ของคุณณช่วงเวลานี้โอ้โหเปิดมาใบแรกเป็นไพ่ Emperor ความมั่นคง ช่วงเนี้ยคุณอาจจะเหมือนกับว่าอ่าหนึ่งเลยอยู่ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่สองอยู่ใกล้ชิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสามความมั่นคงคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงและนะความมั่นคงทางอารมณ์ความมั่นคงทางฐานะความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานโอ้โหพลังงานของความเด็ดเดี่ยวพลังงานของความแบบ เออเขาเรียกว่าจัดเต็มอ่ะเออจัดเต็มถ้าเป็นเรื่องฐานดวงบารมีนี่ฐานบารมีคุณพุ่งแบบ level skill ขึ้นสูงเลยนะในช่วงจังหวะเวลานี้นะไพ่ The Emperor ไพ่แห่งความมั่นคงไพ่แห่งผู้หลักผู้ใหญ่ไพ่ไพ่แห่งเจ้านายไพ่แห่งยศถาบรรดาศักดิ์นะไพ่แห่งเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่แห่งมหาเทพเนาะความมั่นคงเกิดขึ้นนะความเต็มเปี่ยมเกิดขึ้นนะเอ่อไพ่ The Emperor เนี่ย เป็นไพ่อ่าเขาเรียกว่าไพ่ใหญ่เออเป็นไพ่ใหญ่นะไพ่จักรพรรดิขึ้นมาแล้วเนี่ยเออเป็นใบแรกเปิดมานี้เป็นพลังงานที่แบบว่ามั่นคง อ่าเหนียวแน่นอ่ามั่นคงเหนียวแน่นมั่งคั่งอะไรประมาณนี้เนาะตำแหน่งหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์โอ้โหเนาะหัวหน้านะเจ้านายเออหรือไม่งั้นก็ตัวคุณอะเป็นคนใหญ่คนโตอะไรอย่างนี้ก็ได้เออนะพลังงานค่อนข้างดีนะไพ่เปิดมาใบแรกเป็นไพ่ผู้หลักผู้ใหญ่เออเป็นไพ่ The Emperor ไปต่างชาติก็ได้นะต่างชาติก็ได้เนาะใครอยู่ต่างประเทศบ้างนะไพ่เปิดมาใบแรกเป็นไพ่ดีเลยนะใบที่สองเป็นไพ่โอ้โหสี่ไม้เท้าว่าเป็นไพ่ของความมั่นคงอีกแล้วอะเออเนาะ นะไพ่สี่ไม้เท้าเป็นไพ่ของข่าวดีเรื่องเซอร์ไพรส์โอ้โห บางคนจะได้แต่งงานกับชาวต่างชาติหรือเปล่า <laughs> บางคนนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นบางคนเนาะบางคนได้แต่งงานหรือมีคู่กับชาวต่างชาติหรือเปล่าเนาะหรือว่าบางคนกำลังจะได้พบคู่ คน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 นี้เขามีความแตกต่างกับคุณนะเนี่ย เขามีความแตกต่างด้วยฐานะด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยตำแหน่งด้วยการงาน ด้วยอายุก็ได้เนาะด้วยคุณวุฒิด้วยวัยวุฒิอืมเนาะคือมันมีความแตกต่างหรือบางคนก็ไปแตกต่างด้วยภาษาศาสนาต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้ด้วยนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นบางคนนะคะอ่ะทีนี้ไพ่สี่ไม้เท้าหนึ่งไพ่แต่งงานขึ้นมาก็ได้ด้วยไพ่คู่เนาะความมั่นคงตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะตำแหน่งหน้าที่การงาน ความเป็นมั่นคงปึกแผ่นแก่นสารอุ้ยประมาณนี้เลยเนาะบางคนเนี่ยข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์ของคุณเนี่ยเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอ้เนาะหรือว่าการงานราบรื่นธุรกิจกิจการหรือว่างานที่ทำดำรงตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งที่สูงเป็นระดับบิ๊กบิ๊กอะไรอย่างเงี้ยคือ ฐานฐานดวงดีอ่ะฐานดวงช่วงนี้มั่นคงฐานดวงช่วงนี้ดีฐานดวงช่วงนี้คือเลิศบอกเลยนะไพ่สองใบเปิดมามันเลิศนะมันหรูมันเลิศมันหรูนะใบต่อไปเป็นไพ่ของโอ้โหห้าถ้วยอดีต ความผิดหวังความอกหักเออเนาะบางคนเจอแบบนี้มาไหมอ่าคุณเจอแบบนี้มาหรือเปล่านี่คือพลังงานของคุณหรือเปล่านะบางคนมีเรื่องให้เสียใจมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องผิดหวังมีเรื่องอกหักก็ได้นะถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์คืออดีตที่มันไม่สวยงามนะอ่าความรักที่มันไม่โอเคไม่ลงตัวนะอ่าถ้าเป็นเรื่องชีวิตหรือเรื่องอื่นๆก็คือเหมือนประมาณว่าชีวิตที่อ่าผิดหวังมีเรื่องเสียใจมีเรื่องอกหักมีเรื่องที่โอ้มันไม่โอเคเมื่อครั้งในอดีตห้าถ้วยเนาะวันวานที่แบบโอ้นะความ คือคือคือเรื่องราวที่อดีตที่มันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยคุณเจออะไรมาแบบนี้บ้างหรือเปล่านะอ่ะมาดูกันต่อถ้าพลังงานคุณตรงเนี่ยสามารถดูได้ต่อเลยนะคะห้าเหรียญเห็นไหมห้าถ้วยห้าเหรียญขึ้นมา ก็แสดงว่าเมื่อครั้งในอดีตคุณเคยมีปัญหา อ่าถ้าเป็นเรื่องความรักก็อกหักนั่นแหละเออเลิกราก็ได้มีปัญหาที่ไม่สบายใจก็ได้นะถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองก็คือเมื่ออดีต คุณอาจจะ เขาเรียกว่าฝืดเคืองนิดนึงไม่ราบรื่นนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะการเงินแบบเออไม่คล่องตัวไม่โฟลว์เออประมาณนี้นะห้าเหรียญตรงเนี้ยนะคือหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะอยู่ในช่วงที่ เขาเรียกว่าเออรายรับไม่พอกับรายจ่ายเอ้ยประมาณนี้ก็ได้หาเงินมาก็คือไม่พอกับค่าใช้จ่ายเออนะก็ได้นะถ้าเป็นเรื่องความรักก็นั่นแหละอกหักมีปัญหาไม่ราบรื่นเนาะถ้าเป็นเรื่องชีวิตก็เหมือนเหมือนเหมือนว่าเออเมื่อครั้งในอดีตในชีวิตมันค่อนข้างที่จะติดติดขัดขัดค่อนข้างที่ละลุ่มลุ่มดอนดอนค่อนข้างที่มันจะมีปัญหามีแบบลำบากนิดหนึ่งก็ว่าได้ด้วยนะอ่ะมาดูใบต่อไปหนึ่งไม้เท้าโอ้ยเรื่องเซอร์ไพรส์มันเกิดขึ้นแล้วนะ นะหนึ่งไม้เท้าคือถ้าตอนนี้คุณเริ่มต้นทำอะไรอยู่หยิบจับทำอะไรอยู่ เขาบอกว่าคุณมันจะประสบความสำเร็จมันจะดีขึ้นมันจะปังขึ้นอ่าไพ่หนึ่งไม้เท้าเนาะเรื่องเซอร์ไพรส์คือหนึ่งเลยใครรองานใครตกงานอ่ามีใครตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานหรือเปล่าหรือออกจากงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเงินมันไม่คล่องตัวก็เหมือนว่าตกงานการเงินก็ไม่ค่อยดีอะไรเมื่อก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะอ่ะถ้าคุณไปสมัครงานไว้คุณมีโอกาสเลยได้รับข่าวดีเรื่องการงานมีตำแหน่งรองรับคุณเลยเอ้ยประมาณนี้เลยเขาบอกว่ามันจะโดดเด่นเรื่องการงานเซอร์ไพรส์เนี่ยใครรองานมีโอกาสได้รับงานอ่ามีโอกาสได้เรียกตัวอะไรประมาณนี้นะหรือถ้าใครทำงานอยู่แล้วอ่าถ้าก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยคล่องตัวการงานมีปัญหาเอ่อมีปัญหาการงานมีปัญหาในธุรกิจกระทบจนถึงอ่าทำให้แบบความหมุนเวียนในค่าใช้จ่ายในในทุกองค์กรของคุณน่ะอ่าค่อนข้างมีปัญหาค่อนข้างฝืดเคืองอ่ะเขาบอกว่างานมันจะดีขึ้นธุรกิจมันจะคล่องตัวขึ้นธุรกิจมันมีโอกาสที่จะอ่าเริ่มฟื้นฟูฟื้นตัวขึ้นในช่วงจังหวะเวลานี้โอ้โหอ่าเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณน่ะมีเรื่องอะไรอีกเนาะอ่าเป็นไพ่พลังงานของเด็กถือถ้วย ต้องบอกเลยนะต้องบอกอย่างนี้นะพลังงานเด็กถือถ้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าการเริ่มต้นสิ่งดีๆชีวิตที่แบบมีความสุขมากกว่าเดิมมีความสดชื่นมากกว่าเดิมถ้าเป็นความรักนะถ้าเป็นความรักนะอดีตเนี่ยคุณอาจจะเจอรักที่ไม่ดีอาจจะเจอรักที่ผิดหวังอาจจะเจอความรักที่อกหักหรือเลิกรากันไปนะเป็นอดีตที่เหมือนกับว่าไม่โอเคแล้วแหละนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์อ่ะมีโอกาสเลยเรื่องเรื่องตรงเนี้ยเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคุณมีลุ้นเลยในช่วงจังหวะเวลานี้มีลุ้นว่าจังหวะเวลาเนี้ยคุณจะมีความรักเข้ามานะไพ่เด็กถือถ้วย Page of Cup ตรงเนี้ยเป็นพลังงานของคนอายุน้อยกว่าเห็นไหมมันขึ้นมาตั้งแต่ตั้งแต่สองใบแรกแล้วมันมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นนี่คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาหรือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณเออมีความแตกต่างเกิดขึ้นแน่นอนนะถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์อ่ะถ้าไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์ละแม่นะถ้าไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยไพ่เขาบอกว่า ชีวิตของคุณต่อจากนี้มันจะเหมือนกับว่า ได้ได้มีการแบบเบิกบานสดชื่นสดใสขึ้นกว่าเดิมอ่าจะดีกว่าอดีตเออจะดีกว่าอดีตที่ผ่านมาจะดีกว่าเมื่อวานอ่าจะดีกว่าวันวานจะดีกว่าเมื่ออ่าสามเดือนที่แล้วจะดีกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจะดีกว่าเมื่อเดือนที่แล้วจะดีกว่าเมื่อเอ่อเมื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 ่อที่มันเป็นอดีตไปแล้วอ่ะอ่าคือปัจจุบันเนี้ยมันจะดีกว่าเดิมนะมันจะสดชื่นสดใสกว่าเดิมมันจะรู้สึกว่าชีวิตมันมีความสุขเออมันเริ่มจะดีขึ้นอ่ามันเริ่มจะแบบอ่าสดชื่นสดใสมันเริ่มจะแบบเป็นไปแบบได้ดั่งใจแล้วช่วงเนี้ยเซนส์คุณจะดีนะช่วงนี้ถ้าใครเกี่ยวกับแบบเกี่ยวกับการใช้เซนส์สัมผัสใช้สัมผัสที่หกใช้ sixth sense อะไรต่างๆจะเริ่มดีขึ้นอ่าจะเริ่มเขาเรียกเซนส์จะเริ่มมาเซนส์จะเริ่มดีเออประมาณนี้เลยชีวิตมันจะเริ่มสดชื่นสดใสขึ้นช่วงนี้พลังงานของคนอายุน้อยกว่าจะให้โชคจะให้คุณด้วยนะพลังงานของโอ้โหหนึ่งถ้วยอ่ะเลิศความรักอ่ะพูดเรื่องความรักความสัมพันธ์หน่อยข่าวดีเรื่องความรักจะเข้ามานะบอกเลยนะบางคนนะเรื่องเซอร์ไพรส์ของคุณที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอ่ะใครรอความรักข่าวดีเรื่องความรักจะเข้ามานะใครไปขอพรเรื่องความรักเอาไว้เออคุณมีโอกาสสมหวังแล้วนะอ่าต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณมีโอกาสสมหวังนะทีนี้พลังงานของไพ่เด็กถือถ้วยกับไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยได้มีความรู้สึกว่า คนที่ ผ่านมาพบคลิปนี้หรือกำลังฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยคุณรอข่าวดีอะไรอยู่ต้องบอกเลยว่าคุณมีโอกาสมีลุ้นที่คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะบอกเลยว่าคุณเนี่ยมีโอกาสมีลุ้นที่คุณกำลังจะได้รับข่าวดีในสิ่งที่คุณรอในเรื่องที่คุณรอนะไม่รู้แหละแต่ละคนก็รอไม่เหมือนกันนะแต่มันจะเด่นเลยความรักความสัมพันธ์นะเด่นนะเด่นอยู่นะตรงนี้ถ้าถามเรื่องความรักเด่นอยู่นะอ่ะเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้เป็นเรื่องอะไร Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา ดวงเปลี่ยนอ่ะดวงเปลี่ยนและถึงเวลาของคุณและถึงจังหวะของคุณและถึงช่วงเวลาของคุณแล้วมันเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีเขาเรียกว่าต้นร้ายปลายดีเอ่อต้นลำบากปลายสบายอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงจังหวะเวลาเนี้ย ก่อนหน้านี้ห้าถ้วยกับอ่าห้าเหรียญผิดหวังไม่ได้ดั่งใจไม่สมหวังเสียใจหรืออาจจะไม่มีโชคลาภหรืออาจจะไม่มีความโชคดีทางเรื่องการเงินเลยนะอาทีนี้ดวงคุณจะเปลี่ยนนะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาออกมาบอกเลยว่าคุณเนี่ยถึงจังหวะถึงเวลาของคุณและดวงขึ้นชะตาเปลี่ยนขาขึ้นแล้วนะหยิบจับทำอะไรประสบความสำเร็จเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสได้ลุ้นอ่ะมีโอกาสรับโชครับทรัพย์ดวงเปลี่ยนชะตาเปลี่ยนถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็คือเหมือนว่าถึงเวลาของคุณแล้วอะที่คุณจะได้เจอความรักที่ดีอ่าที่คุณจะได้มีลุ้นเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง มันถึงเวลาของคุณแล้วเนี่ยที่ที่คุณจะอ่าได้เขาเรียกว่าได้ move on จากอดีตที่ผิดหวังอ่าได้ได้แบบ ออกจากเรื่องราวสถานการณ์ที่มันเสียใจอ่ะมันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะได้มีชีวิตใหม่มีความสดชื่นมีความสดใสนะ ถ้าเป็นแบบว่าถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ประมาณว่าเนี่ยมันถึงเวลาของคุณแล้วชีวิตคุณจะดีแล้วชีวิตคุณจะสุขสบายชีวิตคุณจะมีความสดชื่นสดใสชีวิตคุณจะเริ่มมีความสุขแล้วนะอ่าคุณจะผ่านพ้นเรื่องราวที่เลวร้ายในอดีตได้แล้วนะอะไรทำนองนี้เลยถ้าความถ้าถ้าเป็นมองในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่ามันจะมีรักดีๆเข้ามาอีกครั้งหนึ่งมันจะมีความรักเข้ามาให้คุณได้กระชุ่มกระชวยหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะในช่วงจังหวะเวลานี้เอ้ยประมาณนี้นะทุกเพศทุกวัยนะทุกเพศทุกวัยที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะโอเคไหม Wheel of Fortune เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสได้มีโอกาสลุ้นชะตาเปลี่ยนนะดวงเปลี่ยนชะตาเปลี่ยนขาขึ้นอ่าช่วงนี้ขาขึ้นดวงดีขึ้นอ่าดวงปรับเปลี่ยนหมุนเวียนผ่านพ้นเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่โอเคไปสู่เหตุการณ์สถานการณ์ที่ราบรื่นดีขึ้นแล้วมีความสุขแล้วก็ค่อนข้างที่เขาเรียกว่าดวงจะเริ่มเข้าข้างคุณอ่าในช่วงจังหวะเวลานี้สี่เหรียญ ไพ่สี่เหรียญคุณจะคือจากไม่มีเงินจะมีเงินอ่าจากไม่มีเงินติดบัญชีจากไม่มีเงินติดกระเป๋าจากไม่มีเงินเก็บคุณจะเริ่มมีเงินติดกระเป๋าจะเริ่มมีเงินติดบัญชีจะเริ่มมีเงินเก็บนะจะเริ่มดีขึ้นอ่าในเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเงิน นะคะแล้วก็มาหกถ้วยโอ้โหหกถ้วยคืออดีตเห็นไหม คือมันเหมือนกับว่าถ้ามองอีกถ้ามองอีกในหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งนะต้องบอกว่าใคร อันนี้เป็นบางคนบางกรณีบางเคสนะ อ่ะบางคนเนี่ย ใครที่ยังรอรอคนเก่าคุณมีโอกาสนะที่คนในอดีตของคุณเนี่ย มีโอกาสได้พบได้เจอแฟนเก่ามีโอกาสที่คนในอดีตของคุณที่มีปัญหามีประเด็นกันไปหรือเลิกกันไปหรือห่างกันไปเนี่ยมีโอกาสนะที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นบางกรณีแต่ถ้าบอกว่ากรณีบางคนบอกแม่หนูไม่รอแล้วคนเก่าอ่ะมันจะมีใหม่ๆเข้ามาไหมก็มีแล้วถามว่าถ้าปัจจุบันอ่ะอันนี้อันนี้พูดถึงเรื่องปัจจุบันนะบางคนมีคนคุยและดีลกันไว้บ้างและคุยกันไว้บ้างและเนี่ยคนที่ดีลกันอยู่คนที่คุยกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยราบรื่นดีไม่มีปัญหาดีแต่ว่าคือเป็นคนใหม่ของคุณอ่าคุณเคยมีอดีตมาแล้วอ่าคุณเคยผิดหวังอกหักมาแล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยคุยกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วมีเขาเรียกว่าเป็นคนใหม่ของคุณไม่ใช่คนในอดีตแล้วมันเป็นแบบมันพอจะไปกันได้ไหมเออต้องบอกเลยว่าพอมีโอกาสที่จะไปกันได้มีโอกาสที่จะมีความแบบเขาเรียกว่า คือความเป็นคู่มันมีอ่ะไพ่หกหกหกถ้วยตรงเนี้ยนะ Six of Cups ตรงเนี้ยมันบ่งบอกถึงว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นพลังงานของคู่แท้เป็นพลังงานของคู่ที่ติดตามกันมาเป็นพลังงานของคู่ที่ อาอาจจะตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติก็ได้อ่ะ อันนี้ต้องบอกตรงนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ บางคนถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสนะ ที่คุณจะได้อะไรได้ของมีค่าเนาะบางบางคนนะ มองเห็นพลังงานของใครบางคนจะได้ของมีค่าหรือเปล่าได้ของอะไรได้ข่าวดีอะเนาะได้ข่าวดีได้ของของของมีค่าของใหม่ของดี ถ้าเป็นเรื่องการเขาจะเป็นเรื่องการเงินก็คือมีโชคมีลาภนั่นแหละเนาะหรือบางคนก็ได้ของมีค่าอะไรบางอย่างที่แบบโอ้ยน่าชื่นใจที่เป็นของที่คุณอยากได้อะไรหรือเปล่าเนาะถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือมันประมาณว่าเนี่ย คุณจะเริ่มสมหวังแล้วนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณผิดหวังเรื่องความรักอะเออมาตลอดหรือเปล่าเออมาหลายครั้งแล้วหรือเปล่าเนาะหลังจากนี้คุณมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักแล้วนะ อ่าต้องบอกอย่างนี้เลยว่าดวงมันถึงเวลาถึงจังหวะของคุณแล้วที่ดวงมันจะเปิดในเรื่องความรักด้วยอ่าคุณมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักแล้วนะแล้วคนคนนี้ถ้าคุณยังไม่ได้เจอกันเนี่ยคุณมีโอกาสเจอกันคุณเขาเรียกว่าจะถูกชะตาต้องใจกันเป็นพิเศษอ่าคุณอาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนยังไม่เคยพบเคยเจอกันมาก่อนนะเออนะถ้าคุณได้เจอกันคุณมีโอกาสนะที่คุณจะถูกชะตาต้องใจกันเป็นพิเศษเหมือนคุ้นเคยกันมาก่อนตั้งแต่หนหลังเหมือนแบบเหมือนคุ้นชินกันมาแต่คือทั้งๆที่ยังไม่ได้รู้จักกันอะไรทำนองเนี้ยก็เป็นได้เออนะช่วงจังหวะเวลานี้มันมองได้แบบอย่างนี้เลยนะหรือบางคนก็อาจมีโอกาสได้พบกับแฟนเก่ากลับไปคืนดีกับคนเก่าๆในอดีตก็ได้ด้วยในจังหวะเวลานี้นะถ้าเป็นเรื่อง หรือบางคนก็อาจจะได้กลับไปเจอเพื่อนโดยบังเอิญเจอเพื่อนเก่าเจอเพื่อนเจอเพื่อนในตั้งแต่เคยแบบที่ทำงานเก่าหรือว่าเจอเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนอะไรอย่างงี้ก็ได้เออนะในช่วงจังหวะเวลานี้อ่ะ ขออีกห้าใบมาดูกันอีกห้าใบซิว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเนี้ยเป็นเรื่องอะไรนะขออีกห้าใบมาลุ้นกันว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้เป็นเรื่องอะไรราชินีดาบอยู่ท้าย deck ราชินีดาบโอ้โห คุณจะแกร่งคุณจะเก่งคุณจะมั่นใจมากขึ้นอ่ะแปดไม้เท้าเห็นไหม คือจะมีได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนรัก อ่ะต้องบอกอย่างนี้มีโอกาสนะหลายๆคนจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากแฟนจากคนรักหรือเปล่านะจากทางไกลหรือเปล่าเนาะอ่ะพลังงานของไพ่แปดไม้เท้าก็ยังบ่งบอกว่ามีโอกาสขยับขยายมีโอกาสก้าวหน้าเออนะหรือเซอร์ไพรส์เลยคือข่าวดีมาแน่นอนอ่ะเซอร์ไพรส์เลยแปดไม้เท้าเนี่ยข่าวดีมาแน่นอนแต่ไม่รู้แหละแต่ละคนก็ได้รับข่าวดีแตกต่างกันไปอ่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะอ่ะใบต่อไป The Empress โอ้โหไพ่ The Emperor กับ The Empress ขึ้นมาอีกแล้วในคลิปนี้อ่ะไพ่คู่คุณมา คุณมีโอกาสเนาะที่จะเจอคู่ ดีเลิศ อ่าไพ่คู่คุณขึ้นแล้วนะใครโสดอยู่ใครโสดอยู่มีลุ้นนะใครโสดอยู่คลิปนี้มีลุ้นเลยมีเซอร์ไพรส์เรื่องคู่มีเซอร์ไพรส์เรื่องความรักนะใครไม่โสดเขาบอกคู่ของคุณนั่นแหละอุปถัมภ์คุณนะคู่ของคุณนั่นแหละช่วยเหลือคุณได้นะอ่ะใครไม่ได้โฟกัสเรื่องคู่ ใครไม่ได้โฟกัสเรื่องคู่ก็ต้องบอกเลยผู้หลักผู้ใหญ่ดีเจ้านายดีชีวิตจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ชีวิตจะมีความสมหวังชีวิตกำลังจะได้รับข่าวดีชีวิตจะมีความเพียบพร้อมเห็นไหมไพ่ The Empress ไพ่มหาราณีไพ่จักรพรรดินีอันนี้ The Emperor ไพ่จักรพรรดิกับไพ่จักรพรรดินีขึ้นมาอีกแล้วนะขึ้นมาพร้อมกันขึ้นมาในคลิปเดียวกันอีกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์ความมั่นคงก็ได้ความรักก็ได้ อะไรก็ได้ความอุดมสมบูรณ์ก็ได้โชคลาภก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่คนช่วยเหลือก็ได้นี่ไพ่คุณดีนะคลิปเนี้ยไพ่คุณดีนะพลังงานใบต่อไป The Hierophant โอ้โหไพ่พระขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ขอพรช่วงนี้มูช่วงนี้สวดมนต์ช่วงนี้ไหว้พระเออช่วงนี้ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยดีช่วงนี้อย่าอยู่อย่าห่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อืมอยู่ใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักปกป้องอ่าช่วยเหลือเกื้อหนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ support เซอร์ไพรส์ดีๆหนาบางคนจะได้แต่งงานจริงๆนะเนี่ยใครที่ชมคลิปนี้ฟังคลิปนี้อยู่อ่ะบางคนมีข่าวดีเรื่องคู่เรื่องแต่งงานจริงๆนะเนี่ยเนาะบางคนจะได้ทำตามประเพณีนะตามประเพณีแต่ละประเพณีแต่ละสถานที่แต่ละประเทศไม่เหมือนกันแต่มีโอกาสได้ทำแบบนั้นอ่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องคู่นะคือคุณมีโอกาสสมหวังอ่ะเนาะถ้าไม่ใช่เรื่องคู่ก็คือคือช่วงเนี้ยต้องบอกเลยดวงเปลี่ยนชะตาเปลี่ยนมีโอกาสสมหวังอ่ะมูกับอะไรละแม่ถึงจะมีโชค มูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มูกับพระพิฆเนศมูกับพระแม่ลักษมีมูกับอ่ามหาเทพมหาเทวีอ่ะมูกับปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาช่วงนี้มูกับเทพที่เป็นคู่นะมีโอกาสสมหวังมีโอกาสมีโชคนะหรือหรือนะหรืออายุ อายุของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านอ่าอายุของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ให้โชคก็ต้องบอกเช่นนี้อ่าก็ต้องบอกเช่นนี้นะตำแหน่งหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์โอผ่านไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกังวลเลยช่วงเนี้ย อ่าคิงถ้วยโอ้โหไพ่คุณแบบ ไพ่บุคคลคุณขึ้นมาเนี่ย มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายโอ้โหมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมคือไพ่มันลายล้อมไปด้วยไพ่พลังงานดีๆอ่ะมันก็ต้องบอกว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปเซอร์ไพรส์ของคุณที่คุณเนี่ยบางคนนะต้องบอกเลยถ้าคุณได้ได้เจอกับใครคนหนึ่งช่วงเนี้ยเขาจะเปย์คุณหนักมากเลยแล้วจะทำให้ชีวิตคุณนะสมบูรณ์แบบอ่ะเออต้องบอกเช่นนี้เลยนะ ใครมีใครเป็นสายฝอมั่งอ่ะใครเป็นสายฝอมีโอกาสพบอ่ามีโอกาสได้มีโอกาสพบเอ้ยประมาณนี้เลยนะสายต่างประเทศอะไรทำนองเนี้ยอ่ะทีเนี้ยพอไพ่ตรงนี้ขึ้นมา King of Cup ราชาถ้วยเนี่ยต้องบอกเลยคนเปย์คนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือหรือชีวิตมีความสุขความสมบูรณ์แบบมากขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะข่าวดีนะเนี่ยข่าวดีเซอร์ไพรส์ของคุณเลยจะมีคนเปย์โอ้โหสองดาบมาปิดท้ายว่ายังไง ไพ่บอกว่า อ่า อย่าลังเล ให้มีความมั่นใจในตัวเองนะถ้าต้องเลือกต้องคิดต้องตัดสินใจให้เชื่อเซนส์ตัวเองแล้วก็ให้มีความมั่นใจในตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่สองดาบและตรงนี้เป็นราชินีดาบเนี่ยก็ต้องบอกว่าเนี่ย คุณจะเลือกได้ สิ่งที่คุณเลือกอะเลือกถูกแล้วอะไรอย่างเนี้ยบางคนรู้สึกว่าโอ้ยเลือกไปแล้วถูกหรือเปล่าใช่ไหมใช่ถูกเอ้ยประมาณนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเลือกเลือกอะไรนะเลือกงานเลือกแฟนหรือว่าเลือกในสิ่งที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าเชื่อเซนส์ตัวเองนะปัญหาอุปสรรคคุณจะเอาชนะคุณจะเอาอยู่คุณจะผ่านพ้นมันไปได้อ่ะสองดาบแล้วก็ราชินีดาบเห็นไหมคุณจะมีความมั่นใจหลังจากก่อนนั้นเนี้ยคุณอาจจะคือไม่มั่นใจในตัวเองมีความลังเลมีความห้าสิบ ห้าสิบมีความเอโอโอเอมีความเอายังไงดีจะซ้ายจะขวาเอายังไงดีจะคนนู้นคนนี้อาจจะหนึ่งจะสองจะ A จะ B อะไรอย่างเงี้ยอ่ะคุณจะจัดการกับตรงนั้นได้จัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้จะกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำจะกล้าตัดสินใจจะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยคุณจะเลือกได้ถูกต้องคุณจะเลือกได้เข้ากับตัวของคุณเองจะเลือกได้เข้ากับสถานการณ์ของคุณเองจะเลือกได้เข้า ตามจังหวะชะตาของคุณในสิ่งที่คุณเลือกนะเรื่องเซอร์ไพรส์ของคุณก็คือประมาณว่าประมาณนี้แหละในสิ่งที่เล่ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยคือฟังฟังตั้งแต่ต้นคลิป จนจบคลิปนะแล้วก็คือมันจะเกิดขึ้นกับคุณนี่คือเรื่องเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงจังหวะเวลานี้สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนนะคะโชคดีค่ะสวัสดีจ้า